วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนนะทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะมาแล้วนะครับพบกันเป็นประจำแบบนี้มีเรื่องราวในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับบางทีก็มีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะทั้งหมดนี้ทั้งมวลนี้ก็อยู่ในรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับคุณผู้ฟังนะไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆเลยนะคุณผู้ฟังก็นะเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมเลยนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของรองนายกรัฐมนตรีครับนายภูมิธรรมเวชยชัยนะย้ำให้สคทชนะครับ นะสคทชเนี่ยคือสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับนะต่อยอดขับเคลื่อนการใช้ เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับมาบริหารจัดการที่ดินพร้อมใช้แผนที่ One Map นะแก้ปัญหาการทับซ้อนและพิสูจน์สิทธิ์นะเรื่องเรื่องราวนี้ก็เราว่าเดี๋ยวนี้นะครับ เอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใช้เข้ามาเกี่ยวข้องกันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาทำกันอย่างไรในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะคุณผู้ฟังเรื่องราวของความภาคภูมิใจนะครับจากนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะที่สงขลานะครับนะทำได้อย่างสุดเจ๋งเลยทีเดียวนะครับนำเทคโนโลยี เอ อาร์ เนี่ยมาช่วยพัฒนาการท่องเที่ยวสตรีทอาร์ตนะครับย่านเมืองเก่าสงขลาให้มีชีวิตชีวาและเคลื่อนไหวได้เสมือนจริงผ่านจอโทรศัพท์มือถือนะเรื่องราวนี้นะมีความน่าสนใจอย่างไรมีเคล็ดลับเทคนิคแทคติกอย่างไรในตรงนี้เดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิสดารโลกครับเดี๋ยวเราจะมาศึกษาการแผ่รังสีของดาวฤกษ์มวลมากนะว่าเขาทำกันอย่างไรในช่วงของวิทย์สถานโลกช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับ สำหรับช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวจากรองนายกรัฐมนตรีครับนะรองนายกรัฐมนตรีนะย้ำให้สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือสคทชนะครับต่อยอดขับเคลื่อนการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะมาบริหารจัดการที่ดินพร้อมใช้แผนที่ One Map นะครับแก้ปัญหาการทับซ้อนและพิสูจน์สิทธิ์นะเดี๋ยวนี้นะครับรอบตัวเราเดี๋ยวนี้ใช้เทคโนโลยีใช้ เอ ไอ ไหนกันเยอะแยะมากมายนะบางคนอยากจะหลีกหนีให้พ้นนะบางทีก็หลีกหนีไม่พ้นนะตรงนี้นะและไม่น่าเชื่อว่าเรื่องของการมา ดูการแก้ปัญหาการทับซ้อนและพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยก็ใช้เรื่องของเทคโนโลยีนะครับนะแม้ท่านบริหารจัดการที่ดินก็ใช้เรื่องราวของบล็อกเชนนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับในฐานะประธานกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะได้กล่าวในงานโครงการสัมมนาเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจภารกิจและผลงานนะผลการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือสคทช.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้เลยนะครับภายใต้หัวข้อ สาม ปี สคทช.นะพัฒนาต่อยอดการบริหารจัดการที่ดินประชาชนอยู่กินยั่งยืนนะครับบอกว่าปัญหาที่ดินทำกินนะเป็นเรื่องที่มีความยุ่งยากซับซ้อนทั้งปัญหาทั้ง ข้อพิพาทนะครับระหว่างหน่วยงานรัฐด้วยกันนะแล้วก็ระหว่างหน่วยงานของรัฐกับประชาชนโดยทุกภาคส่วนนะต้องร่วมมือพูดคุยหาข้อสรุปและหาทางออกร่วมกันนะครับซึ่งเน้นให้ความสำคัญและเร่งรัดจัดทำแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วนหนึ่งต่อ สี่พัน นะครับก็คือ One Map นี่เองนะของสคทช.นะฮะซึ่งนะถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยนะครับในการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศอย่างเต็มศักยภาพนำไปสู่การแก้ปัญหาอื่นๆอย่างมีประสิทธิภาพจึงขอให้สคทช.ครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะร่วมมือกันทำงานอย่างเข้มแข็งเร่งรัดขับเคลื่อนการจัดที่ดินให้ประชาชนนะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะแล้วก็พัฒนาศักยภาพและองค์ความรู้ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่อยอดให้เป็นเกษตรกรยุคใหม่ที่ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ารวมทั้งเพิ่มขีดความสามารถการรับมือกับความท้าทายของโลกและกติกาใหม่ๆครับที่จะถูกสร้างขึ้นตามนโยบายการค้าและสิ่งแวดล้อมทั้งนี้สคทช.ตั้งเป้าจะขับเคลื่อนต่อยอดการดำเนินงานในปัจจุบันด้วยการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะปรับปรุงแผนที่ One Map ให้เกิดความโปร่งใสและการพัฒนาแผนที่ดิจิทัลให้เกิดความทันสมัยและถูกต้องแม่นยำพร้อมนำ เอ ไอ ครับมาช่วยวิเคราะห์ภาพถ่ายทางอากาศพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินของรัฐการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้ประชาชนในพื้นที่คทช.นะพื้นที่ของ กรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับนะ สอดคล้องนะครับกับความต้องการของตลาดและมาตรฐานสากลรวมทั้งเตรียมการรองรับระเบียบการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งตรงนี้จากนั้นรองนายกรัฐมนตรีนะก็ได้มอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยภายในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับในพื้นที่ของ คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเนี่ยนะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกว่าห้าสิบจังหวัดเนี่ยนะครับเพื่อกระจายสิทธิ์การถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมให้เกษตรกรผู้ยากไร้พร้อมพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่พัฒนาอาชีพสร้างรายได้ให้เกิดความมั่นคงและเพียงพอต่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพครับนะเดี๋ยวนี้เรื่องของเทคโนโลยีนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีเอ่ย เอ ไอ เอ่ยแม้กระทั่งนะเรื่องของบล็อกเชนเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับไปอยู่ใน หลายต่อหลายวงการเลยนะนะในวงการธุรกิจนะหรือแม้กระทั่งในวงการนะครับของการจัดสรรที่ดินนะเพื่อแก้ปัญหาการทับซ้อนนะครับคุณผู้ฟังแล้วก็มีการพิสูจน์สิทธิ์ด้วยนะครับนะทั้งหมดนี้เลยก็มีการใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในทุกภาคส่วนของชีวิตนะบางทีนะอยากจะวิ่งหนีพ้นเหลือเกินเพราะว่าอาจจะไม่ช่ำชองในเรื่องเทคโนโลยีแต่นะครับวันใดวันหนึ่งบางทีอาจจะต้องใช้นะครับโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะเทคโนโลยีเข้ามาเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็รู้เท่าทันในการใช้นะครับนะแล้วก็สำคัญเลยใช้กันอย่างมีนะสติสัมปชัญญะด้วยนะครับก็จะเป็นการใช้นะครับเทคโนโลยีการใช้ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพคือต้องรู้ว่าเขาเทคโนโลยีนี้ เอ ไอ นี้นะนะเครื่องหุ่นยนต์แบบนี้เขาทำกันอย่างไรมี เอ่อสรรพคุณอย่างไรนะครับถ้ารู้เนี่ยแล้วก็สามารถนะ แก้ไขนะครับหรือว่าใช้อย่างเป็นประโยชน์ใช้อย่างถูกต้องเนี่ยนะฮะรับรองว่าเรา นะเราได้ใช้เทคโนโลยีเป็นนะฮะแล้วก็นะเป็นประโยชน์ต่อ อาจจะต่อตัวเราเองนะครับต่อคุณผู้ฟังเองหรือว่าประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติเลยนะฮะระดับใหญ่เลยสเกลใหญ่เลยก็ เป็นได้เลยทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวของรองนายกรัฐมนตรีนะนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับย้ำให้สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับหรือสคทชเนี่ยต่อยอดขับเคลื่อนการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนมาบริหารจัดการที่ดินพร้อมใช้แผนที่ One Map นะครับแก้ปัญหาการทับซ้อนและพิสูจน์สิทธิ์ครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวนะครับความภาคภูมิใจจากนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะที่สงขลานะครับนะนำเทคโนโลยี เอ อาร์ เนี่ยมาช่วยพัฒนาการท่องเที่ยวสตรีทอาร์ตย่านเมืองเก่าสงขลาให้มีชีวิตชีวาและเคลื่อนไหวได้เสมือนจริงผ่านจอโทรศัพท์มือถือนะแหมสุดยอดเลยทีเดียวเขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
นี่คือช่วงวิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีปัญหา YouTube ของ RMUTP Live นะครับถ้าคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายังสถานีวิทยุออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP Live เลยนะครับแล้วก็นะคุยกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยหรือง่ายกว่านั้นคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้เนี่ยใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะนะครับพิมพ์นะติชมรายการนะแนะนำอยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งสำคัญมากกว่านั้นคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับรายการแล้วก็ทางสถานีนะก็คือทาง YouTube ออนไลน์ของนะครับ RMUTP Live แห่งนี้ด้วยนะครับฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับนะจะมาร่วมกันภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับกับนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยครับสงขลานะได้นำเทคโนโลยี เอ อาร์ ครับมาช่วยพัฒนาการท่องเที่ยวสตรีทอาร์ตย่านเมืองเก่าสงขลาให้มีชีวิตชีวาและเคลื่อนไหวได้เสมือนจริงผ่านจอโทรศัพท์มือถืออ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับย่านเมืองเก่าสงขลาครับตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครสงขลาครับมีถนนสายสำคัญนะสามสายด้วยกันนะครับก็คือถนนนครนอกถนนนครในและถนนนางงามถนนทั้งสามนี้นะทั้งสามสายนี้นะครับประกอบไปด้วยอาคารสถาปัตยกรรมต่างๆอีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวความเป็นมาของจังหวัดสงขลาในสมัยก่อนพร้อมทั้งได้มีการพัฒนาย่านเมืองเก่าและถ่ายทอดเรื่องราวผ่านจินตนาการบนฝาผนังกำแพงหรือที่เรียกว่าสตรีทอาร์ตนะครับเป็นภาพวาดสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่จนทำให้ย่านเมืองเก่าแห่งนี้ได้รับความนิยมและเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสงขลาแต่ปัจจุบันครับภาพวาดที่ถูกสร้างขึ้นโดยสตรีทอาร์ตบริเวณย่านเมืองเก่าสงขลาเนี่ยเริ่มมีการเลือนรางนะฮะและได้รับความนิยมลดลงตรงนี้ครับนักศึกษาชั้นปีที่สี่สาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลาครับจึงได้ร่วมกันออกแบบเพื่อเพิ่มจุดเด่นให้กับภาพวาดแนวสตรีทอาร์ตให้กลับมามีชีวิตชีวาและกลายเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมอีกครั้งด้วยการนำเทคโนโลยี เอ อาร์ ครับเข้ามาเติมเต็มความแปลกใหม่ที่ทำให้ นะผู้ใช้เนี่ยสามารถมองเห็นภาพเคลื่อนไหวในจอภาพกลายเป็นวัตถุสามมิติลอยอยู่เหนือพื้นผิวจริงผ่านการสแกน คิว อาร์ Code นะทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยยะธนภัสสิริคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลานะครับนะได้บอกว่านะมุ่งหวังครับให้เด็กนักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้และนำไปสู่การใช้งานจริงซึ่งทางอาจารย์และนักศึกษาหลักสูตรเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนพยายามที่จะนำเอานโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยที่ต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนรวมไปถึงการผลักดันเมืองเก่าสงขลาไปสู่มรดกโลกและนโยบายด้านซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลนะครับมาเป็นแนวทางดำเนินงานเพื่อให้กลายเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดต่างภูมิภาคให้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดสงขลานะได้มากยิ่งขึ้นและ ตอนนี้นี่เองนะครับก็มีภาพวาดสตรีทอาร์ตย่านเมืองเก่าสงขลาที่นำเทคโนโลยี เอ อาร์ มาประยุกต์ครับอย่างเช่นภาพสตรีทอาร์ตร้านน้ำชาฟุเจานะฟุเจานะฮะแล้วก็มีภาพสตรีทอาร์ตด้านหลังห้างลีวิวัฒน์เจ็ดนะครับโดยเป็นภาพรูปปั้นนางเงือกสัญลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาและฝูงปลาโลมาในท้องทะเลภาพสตรีทอาร์ตหนังตะลุงใส่สูทบริเวณธนาคารกสิกรเก่านะครับสตรีทอาร์ตบริเวณหอดูดาวภาพสตรีทอาร์ตนะบริเวณร้านสงขลาสเตชันและภาพสตรีทอาร์ตบริเวณร้านไอติมยิวนะฮะแล้วก็อื่นๆนะซึ่งตรงนี้นะฮะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ณจุดที่มีสตรีทอาร์ตนั้นๆเลยนะฮะก็เรียกว่า นะไปชมใครมีโอกาสไปสงขลานะครับไปที่ย่านเมืองเก่าสงขลาแล้วมีสตรีทอาร์ตนะครับนะลองเอามือถือไปสแกนดูนะครับก็จะเห็นอาจจะได้เห็น เอ อาร์ นะใครมีประสบการณ์บอกกันเข้ามาได้นะซึ่งตรงเนี้ยทั้งนี้เนี่ยนักศึกษาในหลักสูตรเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะครับถือว่ามีศักยภาพเพียงพอนะในการพัฒนางานร่วมกับอาจารย์และนำเทคโนโลยีด้านคอนเทนต์มีเดียต่างๆหรือ วี อาร์ เอ อาร์ เนี่ยมายกระดับเขตเมืองเก่าสงขลาโดยเฉพาะสตรีทอาร์ตนะครับให้กลับมามีชีวิตชีวาและเคลื่อนไหวได้เสมือนจริงซึ่งสามารถตอบโจทย์นโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ต้องการสนับสนุนและส่งเสริมให้การท่องเที่ยวชุมชนมีศักยภาพที่เข้มแข็งและมีความยั่งยืนต่อไปนะครับอ่าตรงนี้นะยินดีปรีดาอย่างยิ่งนะครับกับทีมนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลานะครับจากคณะ อุตสาเอ่อคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีนะในหลักสูตรนะครับเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะซึ่งตรงๆเลยเนาะสื่อสารมวลชนก็นะครับ นะสื่อในเรื่องราวของภาพนะโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับในสายงานของนิเทศศาสตร์ในสายงานของสื่อสารมวลชนก็นะเริ่มมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะก็มายุ่งเกี่ยวนะเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เห็นว่านะช่วงที่ผ่านมาวิทย์หน้าหนึ่งแล้วมาถึงช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยนะต่างก็มีเรื่องราวของเทคโนโลยีนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะเทคโนโลยี เอ ไอ เอ อาร์ วี อาร์ เหล่านี้เนี่ยแหละนะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่ได้บอกกันไปช่วงแรกแล้วก็คงย้ำอยู่เสมอนะครับว่านะถ้า นะเกิดคุณผู้ฟังนะครับได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆและเราจำเป็นที่ต้องใช้นะเราควรที่จะนะศึกษานะครับศึกษาว่าเทคโนโลยีนะ เอ ไอ เอ อาร์ วี อาร์ หรือหุ่นยนต์เนี่ยนะที่คุณจะต้องมานะครับใช้ประโยชน์เนี่ยศึกษาเลยครับว่าเขาทำกันอย่างไรนะแล้วก็นะใช้นะครับเราลองฝึกใช้ก่อนแล้วเสร็จเราลองใช้ในสถานการณ์ที่เป็นจริงนะเพื่อที่จะแก้ปัญหานะครับถ้านะรู้นะครับแล้วก็รู้อย่างเท่าทันแล้วก็ใช้เป็นเนี่ยรับรองว่าเทคโนโลยีมีประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังนะครับอย่างยิ่งเลยนะบางทีนะอยากจะหลีกหนีให้พ้นแต่บางทีครับบางสถานการณ์นะที่เราจะทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งโดยใช้เทคโนโลยีหรืออุปกรณ์นั้นๆเนี่ยนะครับบางทีก็หลีกหนีไม่พ้นจริงๆบางทีจะไม่ต้องใช้เพราะนั้นนะครับเราควรที่จะศึกษารอบรู้ตรงนั้นเลยนะนะครับแล้วก็ใช้งานใช้ให้เป็นนะจะดีที่สุดในยุคของนะครับเทคโนโลยีนะที่ออกมาเยอะแยะเลยยุคของ เอ ไอ อะไรพวกนี้นะครับนะใช้ นะครับเรา รู้แล้วก็นะครับใช้งานนั้นๆให้เป็นเนี่ยจะดีที่สุดนะครับนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับกับนะเรื่องราวของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลานะครับได้นำเทคโนโลยี เอ อาร์ มาช่วยพัฒนาการท่องเที่ยวสตรีทอาร์ตนะครับย่านเมืองเก่าสงขลาให้มีชีวิตชีวาและเคลื่อนไหวได้เสมือนจริงผ่านจอโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายต่อหลายจังหวัดนะเชื่อว่านะหลายต่อหลายจังหวัดเนี่ยก็ได้เริ่มมีการแทรกเทคโนโลยี เอ อาร์ เนี่ยแหละนะครับภายในแต่ละสถานที่สำคัญของจังหวัดนั้นนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับนะคุณผู้ฟังไปเห็นจังหวัดไหนมาที่จังหวัดใดนะที่มีลักษณะคล้ายๆกับนะครับที่สงขลาที่เมืองเก่าสงขลาเนี่ยนะลองมาแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปเสียงนี้ได้เลยนะครับบอกกันเข้ามาได้เลยนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าวิสถานโลกครับเรื่องราวของวิสถานโลกในช่วงหน้าเรานะครับจะมาศึกษาการแผ่รังสีของดาวฤกษ์มวลมากเขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันต่อกับวิสถานโลกครับ
ช่วงวิสถานโลก
นี่คือช่วงวิสถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้ครับเรื่องราวของวิสถานโลกในช่วงนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของการศึกษาการแผ่รังสีของดาวฤกษ์มวลมากนะระบบดาวเคราะห์นะอย่างเช่นระบบสุริยะเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรยังเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบอย่างถ่องแท้เลยนะ ตรงนี้ทว่าล่าสุดนะครับทีมนักดาราศาสตร์นานาชาติร่วมด้วยนักดาราศาสตร์จากศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์แห่งชาติฝรั่งเศสหรือ ซี เอ็น อาร์ เอส นะครับได้พูดถึงการศึกษาพื้นที่เลี้ยงดูดาวฤกษ์ทารกในเนบิวลาไนพรานะครับเป็นเนบิวลาที่สว่างที่สุดเนบิวลาหนึ่งบนท้องฟ้าอยู่ห่างออกไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปีแสงตรงนี้นักดาราศาสตร์เนี่ยบอกว่าได้ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเนี่ยแล้วก็กล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดยักษ์อัลมานะสังเกตที่จานฝุ่นก๊าซที่ก่อกำเนิดดาวเคราะห์ในที่ชื่อว่า ดี สองศูนย์สาม ห้าศูนย์หก นะฮะทำให้ค้นพบบทบาทสำคัญของดาวฤกษ์มวลมากในการก่อตัวของระบบดาวเคราะห์ที่เพิ่งก่อตัวขึ้นซึ่งทีมได้สร้างแบบจำลองทางทฤษฎีเพื่อตรวจสอบผลของการแผ่รังสีอัลตราไวโอเลตนะครับทีมพบว่า ดี สองศูนย์สาม ห้าศูนย์หก เนี่ยกำลังสูญเสียมวลในอัตราที่สูงนะเนื่องจากการได้รับความร้อนที่ขับเคลื่อนด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตนะทีมยังบอกอีกครับว่าอัตราการสูญเสียมวลจาก ดี สองศูนย์สาม ห้าศูนย์หก เนี่ยนะบ่งชี้นะครับว่าก๊าซสามารถถูกกำจัดออกจากฝุ่นนะจานฝุ่นก๊าซภายในหนึ่งล้านปีนะฮะซึ่งขัดขวางความสามารถของดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ที่จะก่อตัวภายในระบบดาวเคราะห์นะครับผลลัพธ์ที่ได้มานับว่าน่าประหลาดใจมากนะครับเพราะว่าดาวฤกษ์อายุน้อยกำลังสูญเสียมวลไปอย่างน่าตกใจนะบ่งบอกว่าไม่มีดาวเคราะห์คล้ายดาวพฤหัสบดีที่นะมักเรียกว่าดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์สามารถก่อตัวได้ในระบบดาวแห่งนี้อ่ะในแวดวงของดาราศาสตร์ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวของดาวเคราะห์ดาวฤกษ์มักจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปมาอยู่เสมอนะนอกจากเทคโนโลยีแล้วเนี่ยในแวดวงดาราศาสตร์เห็นไหมยานอวกาศนะดาวนั่นดาวนี่ดาวเคราะห์ดาวฤกษ์พวกนี้นะมีการเปลี่ยนแปลงมีการไปค้นพบอะไรเยอะแยะมากมายนะนี่แหละเรื่องราวของนาแวดวงดาราศาสตร์แวดวงของยานอวกาศก็จะประมาณนี้ครับช่วงนี้นะมาถึงตรงนี้ท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามรับฟังรายการต่างๆนะครับของทาง YouTube RMUTP Live นะนะบางรายการก็นะเป็นลักษณะของคลิปเสียงอย่างเนี้ยก็คือรับฟังตรงนี้นะครับแต่บางรายการก็จะเห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการนะก็สามารถที่จะรับชมกันได้เลยนะครับคุณผู้ฟังเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live นะครับแล้วก็ เลือกนะครับว่าอยากที่จะฟังรายการไหนตอนไหนนะครับหลากหลายคลิปเลยนะครับมีปกคลิปสวยงามน่าติดตามเข้าไปรับฟังกันเลยนะครับนะเมื่อเลือกรายการเลือกตอนแล้วนะครับก็คลิกเข้าไปก็สามารถติดตามรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าเกิดไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆนะครับเราย้ำกันทุกตอนนะครับว่าเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live แล้วเนี่ยเข้ามาแล้วอย่าลืมเลยนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้รวมถึงรายการนี้วิทย์ดีเด็ดฝากไว้ด้วยครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด